สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้เอาคิวงานมาฝากครับทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับ คิวงานเดือนธันวามาหรือยังนะครับ มื้อนี้หนุ่มอ๋องสิเอามาฝากนะครับว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีไปจังหวัดใดแน่นะครับ เริ่มเลยนะครับพี่น้องนะครับ เอาเริ่มแต่วันที่ 1 เลยครับทุกท่านครับ เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับ อยู่อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องนะครับ ส่วนวันที่ 2 นะครับ ถ่ายทีเซอร์ EP 38 นะครับ แล้วก็วันที่ 3 ครับ ซ้อมสคริปต์ใหม่นะครับ ไปต่อวันที่ 4 นะครับ เป็นคอนเสิร์ตรับเชิญน้องอาร์ตกับน้องแม็กที่ร้อยเอ็ดครับทุกท่านครับ วันที่ 5 ซ้อมสคริปต์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันที่ 6 คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกภูนาว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วครับทุกท่านครับ ส่วนวันที่ 7 นะครับ ไปที่อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนวันที่ 8 นะครับ ไปที่ปทุมธานีครับ นวนครนะครับ วันที่ 9 นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวงนะครับ อันนี้รอยืนยันสถานที่รอบหนึ่งนะครับ ส่วนวันที่ 10 ซ้อมกลุ่มปิดไลฟ์สตรีมมิ่ง EP 38 ปอบแลนด์ครับทุกท่าน ส่วนวันที่ 11 นะครับ ไลฟ์สตรีมมิ่ง EP 38 เรื่องปอบแลนด์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วันที่ 12 ครับ วันที่ 12 นี่คืองานแรกนะครับ ไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับทุกท่านครับ เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็งานที่ 2 น้องยูริ ครูจูนนี่รับเชิญนะครับ บนเวทีอีสานนครศิลป์จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 13 ธันวาคมนะครับ ไปที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ ส่วนวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ อันนี้มี 2 งานครับ วันที่ 14 นะครับ งานแรกไปที่อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดครับทุกท่านครับ แล้วก็งานที่ 2 โตเกียวลำซิ่งนะครับ บ้านสามสวน ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับ 14 นี่มี 2 งานครับ แล้วก็วันที่ 15 นะครับ ไปที่อุดรธานีครับทุกท่านครับ ลานเอกมัยนะครับ งานนี้ณนุ่นก็ขึ้นด้วยนะครับทุกท่านครับ แล้วก็วันที่ 16 นี่ไปที่อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกท่านครับ วันที่ 17 นะครับ ไปที่อำเภอลำดวน สุรินทร์นะครับ ที่ว่าการอำเภอลำดวนครับทุกท่าน ส่วนวันที่ 18 นะครับ เป็นโตเกียวลำซิ่ง งานเลี้ยงบริษัทนะครับ อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดิมนะครับ ส่วนวันที่ 19 นี่เป็นกลุ่มปิดครับพี่น้อง ไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็วันที่ 20 คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวง นะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ ส่วนวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ เป็นโตเกียวลำซิ่งบวกโปรเจกต์โครงการบ้านอยู่เจริญคลองแม่หนองนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 22 นะครับ โตเกียวมิวสิกนะครับ เสรีการไฟฟ้านะครับ หนองบัวลำภูนะครับ วันที่ 23 นี่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็ไปต่อที่วันที่ 24 นะครับ รถแห่โตเกียวมิวสิกนะครับ งานเลี้ยงบริษัทอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ ส่วนวันที่ 25 ก็เป็นรถแห่โตเกียวนะครับ อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ วันที่ 26 นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แดนซ์มินิคอนเสิร์ตนะครับ อำเภอเมืองบึงกาฬครับ วันที่ 26 ส่วนวันที่ 27 นะครับ มี 2 งานครับ ทุกท่านครับ คอนเสิร์ตเดี่ยวน้องสแตมนะครับ อยู่กรุงเทพฯนะครับ ส่วนงานที่ 2 นี่เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับ งานหน้าหนาวริมโขงบึงกาฬนะครับ ส่วนวันที่ 28 นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับทุกท่าน โตเกียวมิวสิกเต็มวงนะครับ ส่วนวันที่ 29 นี่ป๊าด สามงานครับพี่น้อง 29 ธันวาคมนะครับ งานที่ 1 นี่เป็นรถแห่โตเกียวมิวสิกครับ อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ส่วนงานที่ 2 นะครับ เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับ เสรีการไฟฟ้าหนองบัวลำภูนะครับ งานที่ 3 นะครับ เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวงนะครับ หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันที่ 29 นี่มี 3 งานทุกท่าน แล้วก็วันที่ 30 นะครับ เป็นรถแห่โตเกียวมิวสิกครับ ไปที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันที่ 31 ธันวาคมนะครับ เข้าดาวน์ปีใหม่ครับทุกท่านครับ บอสบิ๊กนะครับ เป็นแขกรับเชิญนะครับ ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทุกท่านครับ จังหวัดยโสธรนะครับ นั่นแหละก็คือเข้าไปเข้าดาวน์กับพี่โจยมนินทร์นะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทุกท่านครับ ปีใหม่ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นั่นก็เข้าไปเข้าดาวน์กับบอสบิ๊กได้ครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับ คิวงานของโตเกียวมิวสิกเดือนธันวานี่บอกได้เลยว่างานเยอะมากนะครับ พี่น้องนะครับ หาหม่องนอนแทบสิบ่มีครับทุกท่านครับ โดยเฉพาะวันที่ 29 นี่สามงานครับ วิ่งสามงานแล้วครับ วันที่ 27 ก็วิ่งสองงานนะครับ วันที่ 14 วิ่งสองงาน วันที่ 12 วิ่งสองงานครับทุกท่านครับ บ่มีมื้อว่างครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ อยู่ใกล้พื้นที่ใดแน่ ฝากคอมเมนต์ได้ครับทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารใหม่มาอัปเดตดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ